เมืองไทยถือว่าเป็นตลาดสำคัญของโลกสำหรับรถยนต์ในกลุ่มปิกอัพขนาด1ตัน ทั้งยังเป็นฐานการผลิตขนาดใหญ่ นอกจากการจำหน่ายภายในประเทศแล้ว แต่ละค่ายยังส่งออกจำหน่ายต่างประเทศทั่วโลกอีกด้วย ย้อนไปในอดีตเมื่อหลายสิบปีก่อน เมืองไทยเคยมีการจำหน่ายกระบะขนาดเล็ก ที่ได้รับความนิยมก็จะมีนิสสัน NV รวมถึง Mazda Familia แต่ปัจจุบันจะมีให้เลือกเพียงกระบะไซส์กลาง1ตันเท่านั้น ส่วนปิกอัพอีกกลุ่มที่คนไทยให้ความสนใจ นั่นคือกระบะยักษ์ full size แน่นอนว่าตลาดหลักของกระบะกลุ่มดังกล่าว จะอยู่ในตลาดสหรัฐอเมริกา เนื่องด้วยการใช้งานที่ต้องการพละกำลังจากเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ เน้นแรงดึงในการลากจูง การขับขี่ข้ามรัฐในระยะทางไกล และเพื่อความสะดวกสบายตามสรีระความใหญ่โตของร่างกาย ตัวรถจึงมีขนาดใหญ่โตไปโดยปริยาย ผสานการออกแบบดีไซน์ที่ดูแข็งแกร่งดุดัน บึกบึนน่าเกรงขาม จึงเป็นที่ชื่นชอบของคนไทยจำนวนไม่น้อย แต่ในทางตรงกันข้าม ค่ายรถต่างๆ กลับไม่นำโมเดลดังกล่าวเข้ามาทำตลาดในเมืองไทย ก่อนหน้านี้สื่อหลายสำนักรายงานว่า ก่อนการจากไปของเชฟโรเลตในประเทศไทย บริษัทมีแผนที่จะนำเข้ากระบะยักษ์ full size นั่นคือเชฟวี่ซิลเวอราโดเพื่อเข้ามาตีตลาดในเมืองไทย แต่คำสั่งการถอนทัพออกจากเมืองไทยดันมาซะก่อนทำให้แผนดังกล่าวจึงไม่สามารถเกิดขึ้นได้ สำหรับตลาดปิกอัพในออสเตรเลีย ตอนนี้กระบะ full size กำลัง fever หลังแต่ละค่ายเริ่มทำตลาดปิกอัพขนาดใหญ่อย่างจริงจัง หลังจากในช่วงแรกจะมีการขายเพียงแรมทรัคและเชฟวี่ซิลเวอราโด ตอนนี้ Ford F150 และ Toyota Tundra เข้ามาเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าในออสเตรเลียแล้ว ซึ่งจะเป็นการนำเข้ามาทั้งคันเพื่อจำหน่าย ก่อนจะแปลงพวงมาลัยจากซ้ายเป็นขวา บางค่ายใช้บริษัทคนไทยในการดัดแปลงด้วยนะครับ ปัจจุบันทิศทางของกระบะ full size เริ่มจะมีการ downsizing เครื่องยนต์ให้เล็กลง แน่นอนว่าเน้นความประหยัดและปล่อยมลพิษต่ำลง แต่ยังไม่สูญเสียความแรง ทำให้เราเริ่มเห็นขุมพลังที่มีพิกัดในช่วงไม่เกิน 3,000 ซีซีออกจำหน่าย รวมไปถึงเครื่องยนต์ในรูปแบบไฮบริดและไฟฟ้า EV ก็มีให้เห็นได้พักใหญ่แล้ว สำหรับตลาดเมืองไทย แน่นอนว่าสิ่งสำคัญอีกหนึ่งจุดคือเรื่องของราคา เนื่องจากการนำเข้ารถกลุ่มนี้จะต้องเสียภาษีมหาโหด ส่งผลให้ราคาจำหน่ายก้าวกระโดดหลายล้านบาท หากอ้างอิงราคาขายในตลาดอเมริกา ในรุ่นที่มีราคาประมาณ 2 ล้านบาท เจอภาษีต่างๆพร้อมตั้งราคาขาย จะตกประมาณคันละ 7 ล้านบาท ปัจจุบันถ้าใครอยากได้ คงต้องพึ่งการนำเข้าจาก grey market หรืออีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการลุคบึกบึน แข็งแกร่งสไตล์กระบะอเมริกัน นั่นคือชุดแต่งกระบะ full size ที่ตอนนี้มีให้เลือกหลากหลายสำนัก รุ่นที่นิยมแต่งกันมากที่สุด คงหนีไม่พ้น Ford Ranger นำไปแต่งเป็น Ford F150 F150 Raptor รวมถึง F250 บางสำนักกำลังปั้น Toyota Revo กับชุดบอดี้ของ Toyota Tundra อีกด้วย ในราคาเริ่มต้นประมาณ 100,000 กว่าบาท ไปจนถึงช่วง 300,000 บาท ล้อยางช่วงล่างคิดต่างหากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากได้ดีไซน์ของกระบะ Full Size ในราคาหลักแสนบาท แต่ถ้ามีค่ายไหนทำตลาดปิกอัพยักษ์จริงจัง ก็คงจะเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นกัน แม้ราคาค่าตัวจะสูง แต่เชื่อว่ามีกลุ่มลูกค้ากระเป๋าหนักพร้อมจ่ายอยู่แล้ว ซึ่งคงคำนวณแล้วว่าพื้นที่การใช้งานนั้น จะอยู่ในเขตที่รถขนาดใหญ่สามารถวิ่งได้ เพราะถ้าเอาไปขับแถวซอกซอยก็อาจจะลำบากเหมือนกันครับ และทุกคนคิดอย่างไรกับกระบะ Full Size ในเมืองไทย คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ